สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมาฝากกับทุกๆท่านอีกแล้วนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์ปลุกเสก เนื้อทองแดง สวยมาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะ สำหรับเหรียญนี้ผิวเดิม เหรียญเดิม สวยเดิม น่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญกรมหลวงนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ เริ่มที่ราคาเบาๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อโสธร วัดโสธร จังหวัดฉะเชิงเทรา ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้ออัลปาก้า สภาพดีมาก น่าใช้น่าเก็บค่ะเหรียญเก่านะคะ ไม่ค่อยเจอนะคะสำหรับเหรียญใบโพหลวงพ่อโสธรนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงปู่แพ้ววัดลางมัน จังหวัดนครปฐม เนื้อทองแดง สภาพสวย สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดลางมันนะคะ เหรียญสวยๆอย่างนี้ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดลางมัน จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รุ่นพิเศษ เนื้อสัตตะโลหะตอกโค้ดหมายเลข สภาพสวยมาก สวยจริงๆนะคะ ผิวเป็นลุ้งเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลย แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เห็นไหมคะ ผิวสวยมากเลยนะคะ เหรียญสวย ผิวสวย น่าใช้ น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ เหรียญสวยๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้ น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จโตกระไหลทองหลังสมเด็จโต ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดชโย จังหวัดอ่างทอง สภาพดีมาก สภาพดีนะคะ น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ เก็บได้ไม่หนักเลยนะคะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จกระไหลทองหลังสมเด็จโตนะคะ วัดชโยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ กับราคาเบาๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญป้องอ้อย ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม เนื้อทองแดง รมดำ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะคะ สภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนื้อทองแดง สภาพสวยมาก น่าใช้น่าสะสมนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ ผิวสวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี ปี สองพันห้าร้อยสาม เนื้อทองแดง สภาพสวย น่าใช้น่าเก็บนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังสมเด็จโตเนื้อทองแดงรมดำวัดลาหุนจังหวัดสิงห์บุรีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปลุกเสกสภาพสวยมาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิม ที่สำคัญนะคะราคาไม่แรงนะคะเก็บได้ไม่หนักเลยนะคะสำหรับเหรียญสวยๆนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะออกวัดลาหุนนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะกับราคาเบาๆสามร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสมเด็จกวางเล็กหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีเนื้อดินเคลือบแลกเกอร์สภาพสวยสวยมากเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนชื่อวัดกับจังหวัดนะคะวัดอัมพวันสิงห์บุรี สวยมากค่ะค่ะสำหรับ พระสมเด็จนะคะหลวงพ่อจรัญนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือเขาควายแกะหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมสภาพสวยหายาก น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็มีจานอักขระยันต์นะคะ สวยหายากนะคะ ค่ะสำหรับเสือเขาควายแกะนะคะหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรุ่น เจ้าสัวปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนื้อทองแดงต่อโค้ดสภาพสวยมาก น่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยมากเลยนะคะผิวสวยผิวเดิมค่ะ สำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองสภาพสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทัดวัดสิงห์ธนบุรีเนื้อทองผสมสภาพสวยพระเก่าหายากน่าเก็บน่าสะสมนะคะ หายากก็น่าเก็บค่ะ เก็บไว้ดูเก็บไว้ใช้ได้หมดเลยนะคะพระเก่าๆสำหรับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทัดนะคะสภาพสวยหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงโลเก้าครบสามรอบปี สองพันห้าร้อยหก สภาพใช้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ ถือว่าก็สภาพดีนะคะถึงจะใช้มาบ้างค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอนำไปใช้ได้เลยนะคะเลี่ยมมาให้เสร็จเลยค่ะค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรอเก้าครบสามรอบนะคะสภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น รูปหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อโค้ดเลี่ยมพลาสติกเดิมจากวัดสภาพสวย จากวัดนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะสวยมากค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นทองแดงนะคะมีชื่อวัดมียันอักขระแล้วก็พศบอกค่ะ สวยเดิมนะคะเดิมๆจากวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยค่ะ ค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อกวยนะคะเดิมๆจากวัดสวยๆบานนี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผง ลายหลังยันนูนวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปลุกเสกสภาพสวย สวยมากเลยนะคะ สีสวยมากนะคะสำหรับพระสมเด็จเนื้อลายวัดศรีละขันธ์นะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดศรีละขันธ์นะคะเนื้อลายองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะที่ราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้อนวะหน้ากากเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก วัดบวรนิเวศกรุงเทพต่อโค้ดเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ น่าใช้น่าเก็บนะคะเหรียญสวยเลี่ยมอย่างดีค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อนวะหน้ากากเงินองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะ สวยเดิมนะคะ น่าใช้น่าเก็บ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพิฆเนศเนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สภาพสวยมาก สวยเดิมค่ะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรนะคะ วัตถุมงคลของท่านนะคะ น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นแล้วก็สวยทุกรุ่นนะคะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับพระพิฆเนศเนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะ สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะ สวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระสมเด็จชินบัญชรร้อยหนึ่งปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื้อโลหะใส่กรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้สวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะ เหรียญสวยกรอบทองไมคอนก็สวยนะคะสวยมากค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็นำไปใช้ได้เลยนะคะเลี่ยมสวยมากค่ะค่ะสำหรับสมเด็จชินบัญชรร้อยหนึ่งปีหลวงพ่อพัดนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะพร้อมใช้เลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตายันยุ่งหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยาปลุกเสก จันเพนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนื้อนวะโลหะต่อโค้ดสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยเดิมนะคะพระเดิมๆเลยค่ะ ศิลปะก็สวยนะคะเป็นยันยุ่งนะคะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระปิดตายันยุ่งนะคะหลวงปู่เพิ่มวัดป้อมแก้วจังหวัดอยุธยาสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์มหาเมตตารุ่นพิเศษหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กระไหล่ทองตอกโค้ดกล่องเดิมสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นสิงห์หลวงพ่อพัดนะคะสวยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ศิลปะสวยสีสวยนะคะ ผิวเดิมค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะสำหรับสิงห์นะคะเมตตานะคะพิเศษหลวงพ่อพัดองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเศรษฐีใหญ่ เนื้อนวะหลังสำริดรุ่นอายุวัฒนะหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กล่องเดิมสภาพสวยมาก น่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้ากากนวะนะคะหลังสำริดนะคะ สวยจริงๆค่ะ อยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะคะ พระไม่ได้ใช้เลยนะคะสวยจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตานะคะหลวงปู่คำบุนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาเศรษฐีใหญ่หน้ากากเงินหลังสำริดรุ่นอายุวัฒนมงคลหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพู สภาพสวยมากเลยนะคะสวยเดิมเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กล่องเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากนะคะองค์นี้จะเป็นหน้ากากเงินนะคะหลังสำริดนะคะ สวยจริงๆนะคะถ้าท่านใดเห็นตัวจริงต้องชอบนะคะ อยู่ในถุงซีลเดิมๆนะคะ ไม่ได้ใช้ไม่ได้โดนอะไรเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะสวยมากค่ะ น่าใช้น่าเก็บจริงๆนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่คำบุนะคะหน้ากากเงินหลังสำริดนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ